ทำไป
ดูก็พอรู้แล้ว ก็ไม่หวานมาก
ใช่เขาถึงชอบปลูกกัน
เมื่อกี้เห็นกระทะมันร้อนก็เลยแบบ
ไม่ กินกับเบียร์ ถ้าพอขึ้นแก้วก็กดปุ่มถ้าอายุนานเกินก็จะแห้งตายแบบนี้
อ๋อเขาไม่โตมา มากกว่านี้แล้วเนาะ
ใช่แต่ถ้าเขาออกมาแบบนี้แล้ว อีกไม่กี่เดือนนี่ไวครับ
ตัดแม่งให้หมด
แล้วเวลา
ในการสานคอเราก็จะเอา ลำเขียวออกแต่ การตัดเนี่ยเราต้องตัดติดดินนะครับจะออกมาซ้ายขวา แต่พวกนี้คือกิ่งออก
ผ่าตรงนี้หน่อยแล้วก็ ป๊าบขึ้นไปหารากจึ๊กขึ้นไปครับแล้วก็ผูกครับ
ถ้าจะให้ดีเอาขุยมะพร้าวโปะ ใส่ข้างบนนิดนึง
ก็จะมาสรุป ครับก็จะได้3แบบ
เราจะเริ่มเกาะตั้งแต่ชั้นล่าง ลำปาง
เหมือนกันเลยครับ
บ้านหนองบัวหลวงในชื่อเดิมว่าบ้านโคกระโดนโคกกระโดนนะ
ใช่ไหม
ครับ
ลงอุตรดิตถ์มีลำน้ำ
มีเป็นแก่งครับ
นี่เป็นแก่งเลยนะอันนี้เล็กๆเลยใช่ไหม
ตัดปุ๊บนี่หยดปั๊บเลยเนี่ย ลองแทบไม่ทันเลย
นี่เร็วมาก
ถ้าถุงนี้น้อยไปนะครับเนี่ยถ้าทั้งคืนเนี่ยล้นเลยเนี่ย ถ้าถุงขนาดนี้จริงต้องใช้ถุงใหญ่
อาจารย์บึกไปหาอะไรมาถ่วงหน่อย
อันนี้เป็นการ
น้ำขวดน้ำหรือแก้วน้ำก็ได้
หาน้ำไผ่ จากกิ่งไผ่นะโดยไม่ต้อง เจาะลำต้นให้มันยุ่งยากอันนี้เพียงแต่
ใช้เชือกดึงก็ได้บึก
ตัดปลายกิ่งนะครับแล้วก็น้ำมันก็จะไหลออกมาทันที
บึกเนี่ยเอาเชือกเนี่ย ดึงแล้วก็ผูกไว้กับ
แต่ช่วงที่ทำคือจะเป็นช่วงกลางคืนนะครับกลางวันจะทำแล้วมันไม่มีน้ำออกมานะครับ
ไอ้โครงรถน่ะ แล้วผูกเหนือถุงนู่น
อืม สรรพคุณมันคือยังไงครับอาจารย์ พี่กรณ์
มันมี <laughs> หลายกระแสข่าวเหมือนกัน ว่าน้ำไผ่เนี่ยมีสรรพคุณดีหลายๆอย่าง คนที่เขาดื่มแล้วก็ได้ผลเขา
อาจารย์บังแสง
ก็มีนะครับแต่บางคนดื่มแล้วอาจจะมีแพ้คืออาจจะเป็นว่า
บังแสงโอ้เดี๋ยว
ธาตุของตัวเองอาจจะไม่เข้ากับน้ำไผ่
อืม
แต่น้ำไผ่นี่เป็นน้ำที่มาจากต้นพืชซึ่งมาจากธรรมชาติมันก็คล้ายๆกับน้ำมะพร้าวอะฮะมันก็คล้ายๆกัน
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าสถานที่ที่ปลูกไผ่คือมันต้องเป็นสถานที่ที่อินทรีย์ไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีไม่มีการใช้สารเคมีทำนองนั้นนะฮะ
อืม
เขาก็
อืม
มันก็จะดี
จะดูดอะไรที่เป็นอินทรีย์มาให้เราทานด้วย
ฮะมันก็จะมีผลดีต่อสุขภาพ
ครับ
มันเป็นน้ำบริสุทธิ์จากธรรมชาติ
ครับ
ถ้าเราเอาเจาะมา ตัดมาแบบนี้คือจะเก็บได้ไม่นานนะครับก็คือตัดวันนี้พรุ่งนี้เช้าเก็บก็ควรจะดื่มภายในประมาณ 2 หรือ
หรือ น้ำค่ะ
3 วันให้หมด
ช่วย
อืม
ถ้าเกิดเก็บไว้นานก็จะมีอาการบูดเน่าเสียได้นะครับ
สปอตไลท์สุด
ครับ
นี่ถ้าจะเก็บนานน่าจะต้องผ่านกระบวนการ
พาสเจอไรส์
ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำส่วนมากก็จะกินหมดไปในแต่ละวันแต่ละคืนไปเลยเพราะว่ามัน
ถ้าทำเยอะๆนี่ก็ต้องน่าจะต้องมีกระบวนการฆ่าเชื้อสักหน่อยนึงเนาะ
เป็น
เอาไปแทนโซดาได้
มันก็จะไปล้าง
อืม
เอาไปแพ็คขวดขายแบบที่เราขายคนละลิตรเนี่ย
สารพิษ ไปล้างผักล้างอะไรที่เราซื้อมาจากตลาดมันก็จะมีสารพิษที่ปนเปื้อนมาก็จะออกไปกับ
น้ำไผ่
สะอาดเหมือนโซดา
น้ำไผ่
อืม
บางคนก็เอามาล้างหน้าล้างตาเนี่ยทำให้หน้าสดใสเพราะว่าไผ่มันก็มีสารไอซิลิก้าอย่างที่ว่า
อัดโซดาเข้าไปนะ อัดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
ใช่ค่ะ
ทำให้หน้าเราเต่งตึงเหมือนกับว่าเป็น anti-aging
อืม ครับ
ทำให้ชะลอความแก่อะไรได้ประมาณนั้นด้วย
อืม
ไม่ต้องอดน้ำ
เนาะ
แป๊บเดียว
ก็พระที่เดินธุดงค์ไปในป่าเนี่ยเขาก็ใช้น้ำไผ่นี่นะดื่มประทังชีวิตอะ
อืม
ที่พระเดินธุดงค์เข้าไปในป่าทั้งหลาย มันติดข้อ
ติดข้อ
กะว่าจะทำแค่สัก
นู่นนู่น ป้าป้า
ห้ากิ่งก็พอ เป็นตัวอย่าง
ต้นตักขยงยาวโอ้ยาวมาก
น่าเสียดายใบที่จะต้องตัดออก
ยิ่งยาวยิ่งดี เยื่อมันเยอะ
อันนี้เดี๋ยวเอาเกยกันไว้ก็ได้นะ
เออเกยไว้เลยจันบึก
มันจะรั่วหลายเส้น
เกยกันไว้
ปล่อยอันนั้นแล้วก็มาตัดอันนี้มันจะ
ถึงจะได้เป็นลิตร 2 ลิตรเลยอ่ะ
ลำนี่จะออกเร็วมากเลย
แต่ถ้าเกิดก้านมันอาจจะได้น้อยกว่าลำไง
ได้
แต่ทีนี้ก้านเนี่ยมันหมายถึงว่า ตั้งแต่โคนมาจนยันปลายกิ่งเนี่ยคุณก็ตัดวันนี้คุณตัดปล้องนี้คืนต่อไปคุณก็ตัดปล้องนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยได้เป็น6 7 8 9 10ต่อถุงต่อคืนอ่ะ
อืม อื
คือตัดไปทีละปล้องทีละปล้องไปเรื่อย
นิดนึงครับ
ๆจริงๆเขาจะให้ตัดประมาณ 3-4 ปล้องที่ใกล้กับลำต้น แต่นี่มันไผ่ตัวนี้มันไผ่ต้นใหญ่ก็เลยตัดไปปลายนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรน้ำก็จะออกทั้งหมด
เรา
จะไม่ปล่อยให้หนูจม
ข้อเดิมแล้วเราไม่ขยับ
นี้จะมีแกลลอนน้ำมัน
มันจะมีผลต่ออะไรหรือเปล่า
รุ่นนี้ตัดต้น
ไม่ควรจะตัด ปล้องนี้คืนนี้พรุ่งนี้ก็เป็นปล้องนี้ ไม่ควรจะมาตัดปล้องเดิมเพราะว่ามัน
ต้องไปเตรียมถุงพลาสติก
แผลมันอาจจะมีเชื้อ
เดี๋ยวโทรศัพท์ดำน้
เห็นไหมฮะ
ขอเอาขวดได้ไหม
เห็นไหมฮะ
ขอเอาขวดได้ไหม
ได้ครับเราผูกไว้กับเงินนี้เลยไอ้ข้อนี้เลย
แสดงว่าความชื้นในดินมีเยอะครับตอนนี้
มันเหมือนกับว่า
ได้ทุกฤดูหรือเปล่าครับแบบนี้
ส่วนมากก็ทุกฤดูแต่ว่ามันจะมากจะน้อย
ครับ
แตกต่างกัน มันต้อง YouTube เราก็มาทำเลียนแบบเขาบ้าง
อ๋อครับ
เราก็เลยยังไม่แน่ใจว่า ฤดูไหนได้มาก
ฤดูไหนได้น้อย
แล้วก็ทำเวลาไหนบางคนก็ทำหลังเที่ยงคืนก็มีทำแต่หัววันก็มี
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนไปเก็บนี่คือควรจะเก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่าเกิดโดนแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเสียเร็ว
บางคนจะทำช่วงประมาณตี 1แล้วพอช่วงตี 5ใส่ในถังเลยดีไหมครับ
ใส่ถังด้วยเลยครับ
นี่สิเอาลงนี้เลยก็ได้
บางเคยมี
เนี่ยมันหยดมาจากใบมันใส่เนี่ยที่ปลายใบเนี่ยสังเกตง่ายมันจะมีหยดน้ำนะเนี่ย ถ้าต้นไหนมันมีน้ำออกเนี่ยปลายใบเนี่ยจะมองเห็นชัด
นะคะเพื่อเอาน้
น้ำไผ่เนี่ยทำช่วงกลางวันได้ไหมหรือว่าต้องมาทำเฉพาะกลางคืน
ครับกลาง
กลางคืนครับกลางคืนความชื้นเขาจะเยอะครับ
ำเหตุผลที่เก็บกลางคืนเพราะว่าความชื้นในดิน
ไม่แต่ถ้าเกิดเราทำไว้ตั้งแต่ตอนเย็นๆเลยก็ได้ใช่ไหม
ปล่อยออกมา
วิทยาศาสตร์นอก
แต่ว่าเราก็ปล่อยทิ้งข้ามคืนแล้วเช้ามาก็มาเก็บ
ไม่คือข้อมูลก็บอกว่าไผ่เนี่ยมันคายน้ำกลางคืน
ค่ะ
มันก็เลยต้องลองกลางคืน
โอ้ต้องมาเก็บใช่ไหม
เสียงบยังเสียงบประมาณ
อยู่ที่สวนผมตอนกลางคืนผมก็ใส่ไฟที่อยู่นี่อาผาแล้วก็เดินไปคนเดียว
เสร็จแล้วก็เอาถุง
อ้าวคนเรา
งูครับเนาะ
เนาะ
โอ้ยผมเดินลุยงูมันได้ยินเสียงผมมันวิ่งหนีหมดอะ
ครับ
ครับผมที่จริงถ้าเกิดถุงเล็กขนาดนี้แล้วก็ไผ่ที่ใหญ่ขนาดนี้ มันจะให้ปริมาณน้ำที่เยอะถุงนี้ผมว่า
บึกแค่ผูกติดกับลำนี้พอ
2 หรือ 3 ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับเนี่ย
แค่ผูกติดกับลำนี้พอ
สวัสดีครับ
อาจารย์ภูสิทธิ์
สถานีคนรักไผ่หัวใจเดียวกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนไผ่
บ้านสวนป่าไผ่เทพารักษ์โคราช
เทพารักษ์โคราชนะครับ มาอบรมเรื่องการ มีความรู้เรื่องการปลูกไผ่การใช้ประโยชน์จากไผ่แล้วก็การทำบ้านดิน แต่พอดีเรา มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะมาฝากวันนี้ก็คือการ เก็บน้ำไผ่ ซึ่งวิธีการเก็บน้ำไผ่คือจะมีอาจจะมีประมาณ2วิธี อย่างเช่นก็คือมีการเจาะลำต้น ซึ่งต้องใช้สว่าน แล้วก็ต้องใช้หลอดหรือไม่ก็ท่อพลาสติก ไปเสียบในรูที่เราเจาะ แล้วก็ให้มันไหลลงถุงหรือลงแกลลอนที่เราเอาไปรองรับเอาไว้
มีน้ำไผ่ออกมาเยอะเลยเมื่อเช้านี้เราจะมาเปิด
แต่วิธีการนั้นคือมันจะยุ่งยาก ผมก็เลยใช้วิธีว่าเราตัดปลายกิ่งเอาจะ
เช้านี้เราจะมาดูว่า
สะดวกกว่า รวดเร็วกว่าแล้วก็ทำง่ายนะครับ
ที่เราเจาะ ถุงหุ้มไว้
อันนี้ก็คือผลงานที่เราทำเมื่อคืนนะครับ ซึ่งการเก็บน้ำไผ่นี่คือจะต้องเก็บในเวลากลางคืน เพราะว่าไผ่มันเป็นพืชที่ว่ามันจะมีการคายน้ำในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันก็คือมันจะคายน้ำได้น้อย หรืออาจจะไม่ได้คายเลย ก็คือถ้ารองกลางวันเนี่ยมันก็จะไม่ได้น้ำไผ่นะครับ แล้วก็เวลาที่เหมาะสมก็ยังมีการถกเถียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็คือเอาส่วนใหญ่ว่าเป็นเวลากลางคืนกันแล้วกันนะครับ ทีนี้วิธีการเลือกต้นก็คือจะต้องเลือกต้นที่มันไม่แก่และไม่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็เลือกกิ่งที่อยู่กับต้นที่มันไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป ซึ่งปกติ ไผ่ก็จะมีหลายชนิด อย่างเช่นอันนี้คือเป็นไผ่ ยักษ์ปักกิ่ง
ปักกิ่งปักกิ่งฮะ
นะครับ คือลำต้นเขาจะใหญ่แขนงจะเยอะ แล้วก็เลยใช้วิธีว่าตัดตรงปลาย แต่ถ้าเกิดเป็นไผ่อื่นที่มีลำต้นเล็กกว่านี้ก็อาจจะตัดไปใกล้ๆลำต้นก็ได้ประมาณปล้องที่3หรือที่2ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือเราตัดปลายกิ่งอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เอาถุงพลาสติกมาครอบแล้วก็เชือกฟางมัด แล้วก็ต้องล็อกไว้กับข้อ ถ้าเกิดไม่ล็อกไว้คือมันก็จะหลุดนะครับ อันนี้เก็บมาตั้งแต่เมื่อคืนตอนประมาณสัก3หรือ4ทุ่มนะฮะ ถึงเช้าขึ้นมาคือจะได้เต็มถุงแล้วก็ล้นออกด้วย ปริมาณน้ำที่ได้คือจะเยอะมากเลย แล้วเราก็จะต้องมาเก็บ น้ำเนี่ยก่อนที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือประมาณสักตี 5กว่าๆถึง6 โมงเช้า แล้วเก็บมันได้ก็คือเราก็ไปใช้ประโยชน์ได้เลย อย่างเช่นเอาไปดื่ม เอาไปล้างหน้า เอาไปล้างผักเพื่อล้างสารพิษอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำเป็นธุรกิจก็คือสามารถนำไปกรองเอาสิ่งเจือปนออกถ้ามีนะครับ อย่างเช่นพวกมดพวกแมลง พวกเศษผงอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาไปบรรจุขวด แล้วก็ไปส่งขายตามละแวกหมู่บ้านของเรา แต่ถ้าเกิดเราต้องการเก็บทำอยู่ได้นานคือต้องมีการทำพาสเจอไรซ์ซึ่งมันก็อาจจะเป็นวิธีการที่ยุ่งยาก แต่สามารถเก็บได้หลายวันนะครับ แต่น้ำไผ่สดอันนี้ก็คือจะเก็บได้ไม่น่าจะเกิน3วันนะครับส่วนมากก็คือจะเป็นวันต่อวันดื่มให้หมดไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเก็บน้ำไผ่ซึ่งก็อาจจะเป็น
คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างพี่
คุณสมบัติก็มีการพูดกันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับบางคนก็สามารถบอกว่าสามารถแก้โรคนู้นได้แก้โรคนี้ได้ แต่บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าคนนี้อาจจะเขาเรียกว่าถูกโรคกับคนนี้ แต่บางคนดื่มไปแล้วอาจจะไม่ถูกโรคและอาจจะ มีผลข้างเคียงบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำไผ่มันก็เป็นน้ำบริสุทธิ์จากต้นไผ่ มันก็คล้ายๆลักษณะเป็นแบบเหมือนน้ำมะพร้าวที่อยู่ในลูกมะพร้าวนะครับ ซึ่งที่จริงมันก็มีเชื้อจุลินทรีย์ปะปนมาด้วย แล้วก็ไผ่ที่เราเก็บน้ำเนี่ยจะต้องเป็นไผ่ที่เราปลูกแบบอินทรีย์คือไม่ใช่สารเคมีอะไรเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่มีผลกระทบ ต่อสภาพร่างกายของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ก็จริงๆแล้วก็คือดื่มแล้วมันก็จะมีผลดีต่อสุขภาพร่างกาย รสชาติก็จะธรรมดาไม่มีรสชาติ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นไผ่หอมๆนะครับ วิธีการดื่มการชิมก็คือเอาอมมาในปากสักครู่หนึ่งมันก็จะได้รับกลิ่นของไผ่อ่อนๆแล้วถึงจะกลืนเข้าไปประมาณสัก 4-5 วินาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเก็บน้ำไผ่ ก็ขอให้ความรู้ประมาณเท่านี้ไปก่อนนะครับ
เจาะปลายกิ่งแบบนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเจาะที่ลำต้นได้ด้วย
ใช่ที่ข้อใต้ข้อ
แต่ไม่ให้ทะลุบ้องใช่ไหมคะ
ให้ทะลุขึ้นไปถึงปล้องข้างบน เพราะว่าน้ำมันจะขังอยู่ในปล้อง